ต้องพูดว่าอย่างนี้เลยดีกว่า คำว่าโดนนะครับ เอฟ ซี อ่า ค่อยๆไล่เก็บนะครับไล่ไล่เก็บไล่เก็บไปเรื่อยๆเนาะ อ่า คุณ รักนะครับสวัสดีครับผม อะไรเนี่ยแอดปลาแดง <laughs> อาจจะตกนะครับ อาจจะพิมพ์ผิดก็ได้นะใช้คำพูดนะ ถ้าถ้าพูดไม่ชัดเนี่ย อ่า เอ ไอ มันก็จะเพี้ยนนะครับ เอ ไอ ก็จะเพี้ยนไป ถ้าพูดไม่ไม่ชัดเจน เอ่อ เอ ไอ มันก็จะมันจะคำนวณผิดนะครับก็มีเยอะ ใส่หัวข้อใส่แคปชั่นอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่ไม่ตรวจทานเนี่ย กดลงไปเนี่ยมันต้องไปเข้าไปแก้ไขใหม่อะไรประมาณนี้นะเพราะว่า มันเข้าใจผิด เอ ไอ มันก็เพี้ยนนะครับ มันก็ฟังไม่ชัดเจนอ่ะ แต่ถามว่ามันใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ดีเลยล่ะ ดีกว่าเรามาพิมพ์เอง เออมันไม่เหนื่อย ตัวมันเล็กถ้าเป็นพิมพ์ด้วยมือถือตัวจะเล็ก ก็ทักทายกันวันนี้ก็เรื่องราวต่างๆนะครับกำลังเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับ ก็รอข่าวข่าวนะครับเรื่องที่ด้วยแล้วก็เรื่อง คดีเนี่ยบอกตรงนะ เหมือนช่วงนี้เป็นหน้าฝน นะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนคดีนี่จะเพิ่มเหมือนดอกเห็ดเลย อ่า เพิ่มเหมือนดอกเห็ดเลยทวีขึ้นมาเรื่อยๆเลยเดี๋ยวงอกขึ้นมาเดี๋ยวงอกนู้นงอกนี้ก็พยายามจะสร้างคดีขึ้นมา ได้ไม่ได้มันขึ้นอยู่กับข้อมูล ได้ไม่ได้มันก็ขึ้นอยู่หลักฐานนะครับเออจะได้เป็นคดีหรือไม่ ขึ้นอยู่หลักฐานแน่นไม่แน่นนะครับถ้าหลักฐานไม่แน่นนี่ เขาตรวจสอบแล้วเขาตีตกเลยนะ เอฟ ซี เขาตีตกเลยเพราะว่าถ้าหลักฐานไม่มีไม่มี ไม่มีมูลเพียงพอนะครับไม่มีมูลเพียงพอก็เขาก็จะตีตก ไม่เอาเข้าไปขึ้นสู่กระบวนการแน่นอนอ่า เพราะว่า ถ้าเอาไปทั้งหมดนะไม่ว่าใครจะไปร้องเรียนอะไรเอาไปทั้งหมดเนี่ยมันจะกลายเป็น คดีขยะเลยนะครับกลายเป็นคดีขยะเพราะฉะนั้น เขาต้องผ่านการคัดกรองนะครับจากผู้รับเรื่องอ่าแล้วก็เข้าตรวจสอบ ว่ามันมีข้อมูลเพียงพอหรือไม่นะครับ พอจะเป็นคดีความได้ไหม ถ้าเป็นเขาก็จะรับเรื่องเอาไว้ นะครับ ก็ เข้าสู่กระบวนการกันต่อไปนะครับประมาณนั้นคุณสมปองนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ เห็นช่างตั้มเข้าไปศาลนะครับ อ่า ไปหน้าศาลมุกดาหารนะครับ อ่า ไปทำอะไร อะ ไปทำอะไรมันก็ต้องมีแหละเขาคงยังไม่ไปเที่ยวไลฟ์สดอยู่หน้าศาลเล่นๆหรอกนะเดี๋ยวพวกนั้นมันก็เอาไปเล่นอีกว่าโอ้ยทำคอนเทนต์กันอีกแล้ว เออทำคอนเทนต์ไลฟ์สดหน้าศาลแล้วก็กลับบ้าน เฮ้ยมันเสียค่าใช้จ่ายนะน่ะ เออ ไม่มีหลอกหรอก เอฟ ซี เอสบอกได้เลยนะไม่มีหลอกหรอกเข้าไปแต่ละครั้งมันต้องมีมีสาเหตุมีมูลเหตุแล้วก็ มีเรื่องราวนะครับที่จะต้องทำ อ่ามีธุระปะปังที่ต้องไป อยู่ๆเขาจะไปเนี่ยมันมันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะตรงนั้นอ่ะ อ่ามันเป็นสถานที่ทำภารกิจ อ่าทำภารกิจต่างๆที่ให้มันลุล่วงไปนะครับ ใครที่คิดว่าเก่ง บางคนก็คิดว่าเก่งนู่นนี่นั่นมันอาจจะไม่เก่งอย่างอย่างปากพูดก็ได้ ใช่ไหม เออ คนที่รู้เรื่องกฎมงกฎหมายอาจจะไม่เก่งแบบนั้นก็ได้ อืมเดี๋ยวค่อยดูต่อไป เอฟ ซี นะครับเรื่องนี้มันมีมูลและมีเหตุผลของมันอยู่ ว่าเข้าไม่เข้ายังไง ชัดเจนนะครับ เอฟ ซี นะ คำว่าบางคนก็มั่นใจแล้วบางคนก็ท้าทายนะครับ เอ่อท้าทายกัน เอ่อพนันขันต่อกัน อ่าอันนู้นไม่มีอันนี้มีมาพนันกันนะครับ อ่าเหมือนหนังจีนเลยนะครับเหมือน ละครหนังจีนเลย อ่า ถ้าทำไม่ได้นี่ คานเข่าเห่าเหมือนหมาสามรอบสิ <laughs> นะ บางคนก็บอกว่าเฮ้ย บึ้มบ้านเลยไหมบึ้มบ้านเลยไหม <laughs> เออนะ ถ้าไม่มีนี่บึ้มบ้านกูเลยโอ้ตอนนี้ต้องระวังแล้วล่ะบ้านระวังจะโดนบึ้มนะเออ ระวังระวัง เออขัดดังคำสาบานนะ อาจจะโดนบึ้มนะ ให้ระมัดระวังเอาไว้นะครับ เออเพราะคำสาบานมันศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว ใช่ไหม เอฟ ซี เออ นี่แหละครับ เอฟ ซี ก็เป็นเรื่องเป็นราวนะครับเป็นข่าวใหญ่โตทีเดียวนะครับต่างคนต่างไม่ยอมกัน อ่ามันเป็นศักดิ์ศรีนะ บอกเลยเลยมันเป็นศักดิ์ศรีชนะ เอ่อชนะแพ้นี่มีผลทันทีเลยนะครับถ้าแพ้นี่โอ้โหแทบจะเอาหน้าไป ไว้ไหนก็ไม่ได้นะครับ สวัสดีช่างบอยนะครับ ทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับทานข้าวเรียบร้อยแล้ว ก็ทักทายวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกเช่นเคยเนาะ อากาศก็อบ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 เอาอ้าวหน่อย มันก็จะทำให้ ฝนตกได้ง่ายแน่นอนช่วงนี้ คุณวันนะครับ สวัสดีครับผม มี เอฟ ซี เนาะว่ากันไปแหละ อ่า มันเป็นอะไรที่เราต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ อ่าหมองมินนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ดูโฆษณาให้ด้วยเนาะถ้าโฆษณาขึ้นก็ดูโฆษณาให้ด้วย ตามนั้นนะครับ ชัดเจนเนาะ ตอนนี้ก็รอเข้าสู่กระบวนการ กันไปนะครับ อ่า เรื่องราวต่างๆ ก็สวัสดีนะครับ นะ เห็นกัน เริ่มขยับเขยื้อนแล้วนะครับ ใครที่เป็นปฏิปักษ์นะครับ ใครที่ คิดว่าตัวเองเจ๋งนะครับ มันก็คงจะไม่เจ๋งตลอดหรอก เอฟ ซี นะ เอ่ออาจจะมีพลาด คือพลาดไม่ได้แม้แต่เสี้ยววินาที พลาดไม่ได้แม้แต่คำพูดประโยคเดียวก็ไม่ได้นะ ห้ามพลาดนะครับ <laughs> เออ พลาด โดนนะครับ โอ้ร้อนใช่ไหม เออ ต้องอยู่ในห้องตลอด คอยดูค่านะไฟก็ ค่าไฟก็แล้วกัน ค่าไฟก็ขึ้นเป็นธรรมดานะครับเอ่อ ตรงนี้นั่งอยู่ร้อนไหม ก็ ถามว่าร้อนไหมก็ร้อนนิดหน่อยนะครับร้อนแต่ว่ามันก็ไม่มันทนได้อะนะครับอ่าสวัสดีคุณมาลีด้วยนะครับมันทนได้อยู่เออพอทนได้ก็ มันโล่งๆแล้วก็มันอยู่ใต้ต้นไม้ด้วยไง คือถามว่าร้อนมันก็มีบ้าง เออแต่ถามว่าทนได้ไหมก็ได้แหละนะครับเออ ดีกว่าเราเอาพูดง่ายๆนะเปรียบเทียบไปอยู่ในเมืองเนี่ย ในเมืองไม่ไหว ในเมืองร้อนกว่าเพราะว่ามันไม่โฟ เออ อากาศไม่โฟนะครับ เพราะมันไม่มีตึกรามบ้านช่องไง ไอ้นอมนะก็สวัสดีครับผม คุณสุภาพรนะครับ ก็ทักทายกันไปนะครับ เอ่อวันนี้ก็ ให้จงระมัดระวังนะครับเข้าไปไป อยู่แถวแถวนั้นก็อันตรายนะครับ เอฟ ซี นะเอ่ออาจจะไม่มีการข่มขู่กันนะครับ เจ้าหน้าที่เขาประเมินค่าราคาเท่าไหร่ คือ ประเมินมาน่ะ ก็คือน่าจะ ที่คาดเดากันเฉยๆนะแต่เราไม่ได้มีตัวเลขนะเออแล้วคาดเดาก็คง ก็คงเยอะหลายแสนอ่ะประมาณนี้นะครับเราคร่าวๆนะเพราะเราไม่รู้ตัวเลขหรอก อ่า ตัวเลขเขายังไม่ออกมา ส่วนมากเขาจะไม่เผยเผยนะ เรื่องตัวเลขเนี่ยเขาจะไม่เผยนะ ตามหลักเนี่ยเขาจะไม่มาโพสต์ให้ให้รู้นะ แต่ตามหลักจริงๆเนี่ย อืม ถ้าเขาถ้า อ่า บางคนเขาไม่เอาออกมาโชว์นะ ส่วนมากเขาก็จะไม่เอามาให้เห็นหรอกนะครับ เอ่อ เพราะว่ามันเป็นในอยู่ในสำนวนคดีอ่ะ เอ่อ เวลาศาลตัดสินเขาก็จะ พิพากษาตรงนั้นเลยนะครับ ทำไมไม่ปิด ทั้งสองทางล่ะ คืออะไรนะ ตอนนี้ ก็นอนอยู่ในห้องแอร์ใช่ไหม ก็สบายดีนอนในห้องแอร์ โดนแดดเดี๋ยวก็เป็นลม <laughs> ดีแล้วมีห้องแอร์ก็เสียค่าไฟเปลืองหน่อยนะครับ ถ้าเป็นป่าแล้ว มะม่วงหรือต้น ชานจะ เย็นกว่านี้ใช่ไหม ใช่ แต่อันนี้ก็ก็โอเคนะ เพราะว่ามาอ่า ลมมันโฟไง ลมมันพัดผ่านได้อยู่ เอ่อ ต่างจังหวัดก็ดีแบบนี้ ลมมันพอจะพัดผ่านได้อยู่ เพราะมันไม่มีตึก กั้นไง อ่า คุณนิตยานะครับ สวัสดี หลักล้านนะ ไม่ใช่หลักแสน ก็ ไม่แน่ใจยังยังไม่รู้ตัวเลขจริงๆนะครับ บอกตรงยังไม่รู้ตัวเลขจริงๆเอ่อยังไม่รู้ตัวเลขจริงๆว่ามันจะเท่าไหร่ เอ่อ แต่แอดก็บอกว่าหลายแสนนะครับ ก็หลายแสน หลายแสนนี่มันก็ไม่ได้ความว่าสี่ห้าแสนก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ย อ่า คนที่รับตรงนี้ไปก็ ก็คือเข้าไปทำหลายอย่างอ่ะ เอาพูดง่ายๆนะ เออ ร้อนจัด มันก็เป็นปกติร้อน สี่สิบ องศานี่แอดว่ามันเป็นเรื่อง ปกตินะทุกปี เออ สี่สิบ สี่สิบกว่าก็มีอยู่แล้วนะครับ บางที่นะ บางที่ แดงเข้ามากดไลค์ให้แล้ว คุณปัญญานะครับ ขอบคุณมากครับผม <coughs> ก็ดูดูกันไปนะครับ เอฟ ซี เรื่องนี้เนี่ยก็ให้มันเข้าสู่กระบวนการไปแล้วกันนะครับ เราก็ไม่รู้รายละเอียดเราก็ไม่พูดนะ ถ้าแอดไม่รู้แอดก็จะไม่พูดเลย รายละเอียดต่างๆ เพราะว่าถ้าพูดไปเดี๋ยวมันผิด มันจะไม่ดีนะครับ คุณนิตยานะครับ ก็ทักทายกันไปเนาะ อืม เพราะว่า เดี๋ยวก็รู้ไม่นานหรอก เดี๋ยวก็มีคนเอามาเปิดเผย เอฟ ซี อ่า มาเปิดเผย อีกไม่นานนะครับ แต่ว่าทางนู้นเนี่ยเขาคงจะหาวิธีการ อ่า สู้เต็มที่นะ สู้ยังไง <laughs> ก็บอกแล้วว่าอย่าสู้กับระบบนะ เอออย่างที่เราเคยพูดกันอะว่าอย่าสู้กับระบบ เออมันไม่ใช่ชาวบ้านนะ อันนั้นเขาคือระบบ เห็นว่าสองวันใช่ไหมก็นั่นแหละประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราคงจะได้เห็นแหละนะครับ ก็ดีนะแอดว่ามันเป็นการดีมาที่เอาถ้าเอาหลักฐาน เอาเรื่องอายอดมาเนี่ยถูกไหมแอดว่าเป็นการดีเพราะอะไร ดีเพราะว่าถ้าเกิด ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเขาจะได้เตรียมเงินไง เขาจะตอนแรกเขาจะไม่รู้เลยว่าเอ้ยกูจะโดนเท่าไหร่วะอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมเออแต่พอรู้ล่วงหน้าเนี่ยอ้าวก็หาเงินได้แล้วกูยอดกูต้องได้ประมาณเท่านี้เท่านี้เท่านี้เขาต้องเตรียมเงินไว้แล้วเห็นไหมมันก็เป็นเรื่องดีนะแอดว่าเป็นเรื่องดี ก็คือเขาจะได้หาเงินไว้ได้ไง แต่เขายังไม่ระบุออกมาแต่ว่าเขาเสร็จแล้ว อ่านะ เขาเสร็จแล้ว ก็คือ สรุปเรื่องค่าเสียหายเนี่ยมันเสร็จแล้ว แต่ว่าเขายังไม่เอาตัวเลขออกมาให้ดูแค่นั้นแหละนะครับยังไม่ออกมาให้ดูเรายังไม่รู้ว่าเท่าไหร่จริง แต่ข้อมูลนี่เขาสรุป ยอดมาแล้วคือเขาสรุปมาแล้วคือเขาเรื่องเนี้ยเรื่องค่าเสียหายเนี่ยเขา อ่าประเมินเรียบร้อยแล้ว แต่เขายังไม่เอาตัวเลขออกมาให้ดูเท่านั้น อ่า ศรีราชาสามสิบสี่องศานะครับ มาทำนั้น ใช่ก็นั่นแหละยอดเขาก็จะแจ้งไปทางนั้นแต่มันก็ขึ้นอยู่ว่าระหว่างเดินทางนั่นน่ะ ระหว่างเดินทางนั่นน่ะเขาจะแจ้งเท่าไหร่ยังไงอ่าอันนั้นก็ว่ากันไป จะหลุดมาไหมอ่าจะหลุด เอกสารจะหลุดมาไหมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ๋อเสียเป็นล้านใช่ไหม เออ ก็ก็เดี๋ยวค่อยดูต่อไปแล้วกันถ้าเป็นเสียเป็นล้านเนี่ย ก็คือแอดว่าเนี่ย ถ้าเอามาให้รู้ก่อนเนี่ย ก็ดีนะ ใช่ไหม ก็ดีนะเพราะว่าเขาจะได้เตรียมเงินได้ถูกต้องไง แต่ถ้าเขาไม่รู้เลยเนี่ย เขาก็ไม่รู้แล้วมันจะเตรียมเงินเท่าไหร่ใช่ไหมประเมินเท่าไหร่เราจะได้หาสินทรัพย์มาได้เออเราไม่รู้ แต่พอเรารู้ปุ๊บเนี่ยโอ้ยประมาณเท่านี้เว้ย กูต้องหาเงินแล้วอ่าตรงไหนมีตรงไหนฝังไว้ตรงไหนบ้างอ่านะครับแล้วก็เอาเก็บไว้ตรงไหนบ้างข้าวของตรงไหนที่มันมีราคานะพอจะมาทำเป็นสินทรัพย์ได้เขาก็จะเอามา